จิ้งจอกเฒ่า 10 พฤศจิกายน 2568 หมอนทองวิทยาฟีเวอร์ หมอนทองวิทยา แห่งฉะเชิงเทรา ฟุตบอล7สี ภายใต้การนำฝึกสอนโดยสกล เกลี้ยงประเสริฐ ตอนนี้กระแสแรง ฟีเวอร์ จิ้งจอกเฒ่า เห็นข่าวสาร เห็นชัยชนะแล้ว ก็ดีใจ แต่พอเห็นหุ้น IPO เข้ามาแล้วก็ตาย ต่ำจองวันจบแล้วครับนาย อีกนานกว่าหุ้น IPO จะเข้าสู่โหมดฟื้นตัว นาที ตัวไหน เปิดขายรับรอง ขายฝืด กลุ่ม MONO เร่งยืดหนี้ หลังจากบริษัทย่อยของ โมโน เน็กหรือ MONO ได้ผิดนัดชำระหนี้ อันเกิดจากสัญญาเลสเตอร์ออฟเครดิต เพื่อการค้าประกัน ในการซื้อลิขสิทธิ์ คอนเทนต์ภาพยนตร์และซีรีส์จากต่างประเทศ จึงเป็นเหตุการณ์ผิดนัดในมูลหนี้อื่นจำนวน 220 ล้านบาท มีมูลค่าคิดเป็น 8% ของสินทรัพย์รวม ฝั่งกลุ่มบริษัทอยู่ระหว่างการเจรจาเพื่อขอขยายระยะเวลาชำระหนี้ ซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาจากสถาบันการเงิน เพื่อหาแนวทางแก้ไขอย่างเร่งด่วนที่สุด SPVI แรงตามกำไร เกมหุ้น SPVI บวกแรง สวนกระแส หลังจากประกาศงบรวมไตรมาส 3 ปีนี้ มีกำไร 31.19 ล้านบาท เทียบปีก่อน มีกำไร 5.12 ล้านบาท วันนี้ราคาหุ้นจะไปต่อและแรงแค่ไหน ก็ต้องติดตาม โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมที่HOONINSIDE.com